เอาล่ะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่วง กูลงคลิปไม่ได้นะครับผม เราจะไปดูสาเหตุกันเลยนะครับผมว่าทำไมเราถึงลงคลิปไม่ได้นะทุกคนนะ เงือบกระโดด ดึงดึงโอเคว้ามาถึงนี่แล้วอ่า นี่เห็นไหม มันจะมีสัญญาณแดงสองจุดนะทุกคนดู แอล โอ เอส กับ ซี เอ ที วี ก็คือ ทีวีจะเปิดไม่ได้ไม่เชื่อลองดู เห็นไหมนี่ นี่นะทุกคนไม่พบสัญญาณโปรดตรวจสอบก็คือ ก็คือสาเหตุมาจาก นี่ แอล โอ เอส มันคือสัญญาณนะทุกคน สัญญาณมันไม่มีมันเลยเปิดทีวีไม่ได้เล่นเกมไม่ได้ดูเน็ตไม่ได้ดูหนังโป๊ไม่ได้ดูอะไรไม่ได้เลยเว้ย ก็เนื่องจากคือแบบว่า มันมีเสาไฟฟ้าแบบเป็นสิบกว่าต้นเลยอะไปล้ำเหตุเข้าที่ ของเอกชนเข้ารัฐบาลเลยต้อง ขยับดูดูตีนผมดูตีนผม นี่คือที่ของรัฐบาลนี่คือที่ของเอกชน นี่คือเสาไฟฟ้านี่ คือ เสาไฟฟ้าของรัฐบาลล้ำเข้าไปในที่เอกชน และเอกชนโวยวายรัฐบาลต้องย้ายออกมาเว้ย นั่นแหละมันคือสาเหตุที่ทำให้ผมเล่นเน็ตไม่ได้ มันจะมีสายไฟสายหนึ่งก็คือสายไฟเบอร์ นี่ ไฟเบอร์จิกเทค หกเสา เน็ตกากชิบหายเลย <laughs> คือแบบว่ามัน ก็คือต้องทำให้รัฐย้ายย้ายเสาออกมาเว้ยอ่ะ และสายไฟอ่ะคือสายจิกเทคอ่ะ มันต้องมันต้องเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะต้อง ลากสายใหม่หมดเลยอ่ะ นี่แหละ เหมือนว่าเขาลืมต่อสายเข้าบ้านผมหรือว่ายังไงนี่แหละ เออมีซอยข้างๆผมก็เล่นไม่ได้ทุกคนเขาบอกว่ามันขึ้นแบบเดียวกับผมเลยเนี่ย อ่านี่นี่นี่ โอเคก็นี่คือสาเหตุที่เราลงคลิปไม่ได้เป็นเวลาหลายอาทิตย์นะคน และนี่คือคอมของผมเองแต่เด้น มีใครมีใครเชื่อไหม ดูสเปคคอมดิ นี่ Core Duo สอง แรมสองมีใครเชื่อไหมดูคีย์บอร์ดคีย์บอร์ด โอ้โห ดูหน้าจอคอมนะครับผม Full เอช ดี นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เฮิร์ตซ์นะ นี่ลำโพงจากโลกอนาคตนะครับเปิดไม่ติด แต่ไฟติดนะทุกคน <laughs> โอเคไม่ใช่ไม่ใช่เครื่องนี้ผมไม่ใช่เอาอัดคลิปนะไม่ใช่เครื่องผมเป็นของน้อง เขาเรียกว่าสืบทอดต่อ มรดกตกทอดนะ เดี๋ยวเราไปดูคอมที่เราเอาไว้อัดคลิปกันดีกว่า เพียงแค่คุณ เดินไปครับผมโอเค โอเคเราเดินมาถึงที่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เทรน ยังไงข้างหน้าเรานี่เอง ก็นี่นะผมที่นอนสามสิบล้านของผมนะครับเวลาเล่นเกมหรือ ตัดต่อดึกๆอย่างเงี้ยคือแบบ เดินเข้าห้องไม่ไหวนะเออแบบคือกูไม่ไหวแล้วกูจะนอนตรงนี้แหละก็คือนอนแม่งตรงนี้เลย โอเคนี่ดูเห็นป่ะผมยังตัดต่อค้างไว้อยู่เลย ขอได้แบบสบายๆตุ่นเออแล้วก็นี่ขนมนะครับ แล้วก็นี่คือตู้เซฟที่ไม่มีกุญแจแล้วเปิดได้แต่ปิดแต่ล็อกไม่ได้นะครับ โอเคเรามาดูเลยดีกว่าว่าทำไมเราลงคลิปไม่ได้นะครับ นี่ทุกคนเห็นไหม นี่ดู ปึ๊บ เห็นไหมทุกคน อ่าเห็นไหมมันจะขึ้นเครื่องหมาย error เว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ก็คือมันจะขึ้นเครื่องหมาย error แล้ว เปิดเน็ตไม่ได้นี่เปิดเน็ตโชว์อย่าพึ่ง อ่ะดูดิเขาปกปกหน้าจออย่างสวยครับ นี่ทุกคนอ่ะ รอก่อน เปิดได้วะโอเคเปิดได้ เดี๋ยวผมจะถอดหูฟังแป๊บนึงนะทุกคนคือแบบมัน ลำบาก ไม่ไม่ต้องถอดหรอกเดี๋ยวเหน็บไปที่คอน่ะ โอเค นี่ทุกคนดู จะลองกดเข้า YouTube ดูนะ นี่ ยังต่ออินเทอร์เน็ตไม่ได้ เดี๋ยวลองพิมพ์ไปมั่วๆดู นี่ไม่สามารถเข้าถึงเว็บไซต์นี้ได้คือแบบว่าเราไม่มีเน็ตด้วย อ่ะ นั่นแหละคือสาเหตุที่ผมลงคลิปไม่ได้แล้วดูดูดู ผมเอาไม้จ่อปากเลยทุกคนทุกคนดูคลิปที่ผมดองเอาไว้นะ อุ้ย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 อย่าเสียงดังอีกลูกพ่อ กดไปที่โอ้ไม่โฟกัส อืมกล้องแบบราคาสามสิบล้านทุกคนไม่ต้องห่วง นี่ทุกคน นี่คือคลิปที่ผมดองเอาไว้ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกคลิปอืม หกคลิปเนี้ยคือผมดองไว้คือแบบว่า กะจะลงแบบว่า วันเว้นวันแต่ ลงไม่ได้ไง เพราะว่าเน็ตเล่นไม่ได้ อ่าดูให้ดูใกล้ๆเป็นคลิปอะไรบ้าง อ่า ส่วนใหญ่จะเป็น Minecraft หมดทุกเกมเลยนะครับผม ก็หมดทุกคลิปดีกว่าอ่าต้องเรียกหมดทุกคลิปอ่านี่ Minecraft หมดทุกคลิปเลย นี่อันนี้ก็จะเป็น อี พี สอง ส่วนอันนี้ก็จะเป็น อี พี สาม อันนี้คือผมกำลังตัดต่อคลิป อี พี สาม อยู่ นี่เพราะ อี พี สอง ผมตัดไปที่เรียบร้อยละมันอยู่อีกไฟล์หนึ่งก็ ไม่ให้โชว์หรอกเดี๋ยวว่าจะฟอยแล้วเนี่ย แล้วให้ดูทำไมวะ อี พี สาม เนี่ยไม่เป็นไร ก็คือถามมันตัดต่อได้ไหมมันคือมันตัดต่อได้อัพโหลดได้แต่ มันไม่มีเสียงเพลงอ่ะทุกคน เนี่ยคือมีอยู่เพลงเดียวอ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่ะ ดาวน์โหลด เอ่อ นี่นี่ เนี่ย อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาเพลงนี้ใส่เข้าไปในคลิปที่ผมกำลัง กำลังถ่ายถ่ายอยู่นะ ทุกคนฟังดูนะ เอาเฮ้ย ขึ้นหน้าจออะไรวะเนี่ย โอเค โอเค ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ อ่ะ เนี่ยคือแบบมันมีเพลงนี้เพลงเดียวเว้ย คือแบบว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้ใจอะครับ มันไม่เท่ ก็อยากจะหาหลายๆคลิปลงอะ หลายๆ หลายๆเพลงอะ ก็ ตัดต่อแบบช่วงที่เรา ไม่ได้พูด หรือแบบมันไร้สาระที่ทำให้คนดูเบื่อ ก็จะตัดทิ้งไปก่อน แล้วค่อยมาลงใส่เพลงทีหลังก็คือแบบ เซฟไฟล์นี้ไว้อะ แล้วก็อัปโหลดไป พอเราได้เพลงแบบว่าเน็ตมาปุ๊บ แล้วก็เปิดไฟล์ ใส่เพลง แล้วอัปโหลดใหม่รอบนึง แล้วก็อัปโหลด YouTube คือแบบ อืม คือแบบแม่ง แม่งโคตรยุ่งยากอะ กูบอกเลย กูก็ท้ออะ แต่ผม โอเค จะเล่นมุกแม่งเลย ไม่ต้องเล่นละ ลืม <laughs> ก็คลิปนี้ผมจะลงประมาณ จะกดแท็บก่อน กดไปที่นี่ อ่ะ เราไปดูวันที่กันก่อนนะ อ่ะ ทุกคนเห็นวันที่ไหม วันนี้วันที่สองกุมภาพันธ์ทุกคนคือวันหยุดผมเอง อ่า นี่ เวลาสองทุ่มสิบสองนะ ก็คือวันพุธวันที่สามผมไปโรงเรียน นั่นแหละครับ คือวันที่ผมจะลงคลิปนี้ เพราะว่าผมใช้ Wi-Fi โรงเรียนในการลงนะทุกคน เอ้ย เห็นแล้วท้ออ่ะ แม่ง ก็ ผมจะพยายาม โทรหา call center บ่อยๆนะครับ เพื่อที่จะให้มัน มาทำ Wi-Fi บ้านผมให้เร็วขึ้นนะทุกคน โอเค ก็คลิปนี้ก็จะจบแบบดื้อๆเลยดีไหมเนี่ย มันยังไม่ครบสิบนาทีเลยหาอะไรถ่ายดีกว่า อันนี้นะครับผม ซี พี ยู มองไม่เห็น พัดลม ก็สู่ช่วงรีวิวคอมเลยแล้วกัน อ่ะ นี่มีพัดลมสามตัวนะทุกคน รวม heatsink ไปด้วยหนึ่งตัวก็สี่ตัวพอดี นี่เป็นการ์ดจอนะ ไม่บอกหรอกรุ่นอะไร ซี พี ยู ไม่บอกหรอกรุ่นอะไร เอ็ม ดอท ทู นะครับผม งานเท่ไหม ไม่ได้ใส่หรอก พูดไปงั้นแหละ นี่ก็เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับผม เป็น หนึ่งพัน เทราไบต์นะครับ เคสนี่เป็นของซึนามินะ นี่ เห็นโลโก้ไหม แล้วก็แรม สองตัวนะฮะ อ่ะ ก็จับจะใส่สี่ตัวนะ เนี่ย เป็นเมนบอร์ดรุ่น พี สี่หกศูนย์ เอ็ม Pro นะ สี่ โอเค แรม สิบหก นะ ที่เหลือไม่บอกหรอก ขี้เกียจ นี่ไฟหน้าสามารถปรับได้นะ มีหลายโหมดนะทุกคนนี่ แต่ไม่ปรับหรอกนะ ขี้เกียจเหมือนกัน นี่ข้างบนเห็นพัดลมสวยงามหรือยัง นี่เป็นไง คอมสีอย่างสวย ดู คีย์บอร์ด แม่ง ตั้งแต่รุ่นพ่อกูเลยนะเนี่ย คีย์บอร์ดอะ ผมจะให้ฟังเสียงแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะทุกคนนะ ถึงกับ ถึงกับไมค์ตกแล้วฟังนี่นี่เมาส์เมาส์เป็นไง Microsoft ตั้งแต่รุ่นพ่อเหมือนกันขโมยของพ่อมา ฟังเสียงไมค์แบบนิ่มๆนวลๆ ฟังเสียงลูกกิ้งฟังเสียงลูกกิ้งนะ อื้อหือเป็นไงล่ะ เป็นการรีวิวคอมที่แบบละเอียดที่สุดที่เคยมีมาก่อน นี่นะคนนี้คือหูฟังนะครับ รุ่นนี่ละเอียงคอตามผมนะครับ เออ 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 นิ่งๆดีวะ โอนิกุมะนะครับผม เป็นของ Make in China ซื้อมาตอนราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนไม้นี่นะครับผม ก็ถามทำไมถึงถามว่า เสียงในคลิปกับเสียงในใช้โทรศัพท์ถ่ายมันไม่เหมือนกัน ก็คือเหมือนว่ามีปัญหานิดหน่อยไม่มี sound card นะทุกคน คือผมไม่มี sound card ทำให้เสียงแบบว่าเหี้ยนะครับ พูดตรงๆเลย ดู ลายนี่นะครับผมคิตตี้แอบอยู่หลังเมาส์นะ ไม่โคตรสวยบอกเลย background เป็นริมูรุโอ้ย คลิปสิบเอ็ดนาทีแล้ว แต่จบเลยดีไหมเนี่ย นี่นะผมเป็น เสบียงฉุกเฉินของผมนะครับ ถามว่าในตู้เซฟมีอะไร เงินประมาณล้านกว่าบาทนะทุกคนดูนะ ตันตะนำตะนำตะนำ อืม อืมอืมใช่ครับ มันมีขนมผม แล้วก็ แว่นตาผม โอเค นี่นะครับ ไม่มีแล้ว อ๋อ ทุกคนผมลืมให้ดูนี่ ดู เอ้ย เอาไม่ขึ้นมาแม่ง แม่เหล็กเห็นไหมทุกคน คือแบบ <sighs> อืม มันคือแม่เหล็กเว้ย ให้ดูไปอย่างนั้นแหละ ดูฟังเสียง โอ้โห คลิป เสียงแบบดีมาก ขอฟังเสียงแบบใกล้ๆเลยทุกคนนะ ดูต้องมารีวิวอะไรแบบนี้วะเนี่ย ฟังเสียง โอ้โห เสียงแบบว่าโคตรดี ไมค์ เอ เอส เอ็ม อาร์ ยังแพ้ผม ไมค์ราคา สี่ห้าพัน ยังแพ้ไมค์ กากๆแบบนี้อะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน คือแบบจะมาอธิบายให้ฟังเฉยๆว่าทำไมถึงลงคลิปไม่ได้เป็น หลายอาทิตย์เลย ก็เนี่ยคือสาเหตุเว้ย ที่ลงคลิปไม่ได้ อันนี้คือกล่องเน็ตที่มาปล่อยสัญญาณในบ้านนี้อีกทีหนึ่ง คือแบบว่า เราโยงจาก สายบ้านนี้ ไอ้สายบ้านนู้นนะมาบ้านนี้เว้ยดูนะ คือแบบขึ้นฟ้ามา เนี่ยมันก็จะเรียงมาตรงนี้เรียงมาตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ไปออกทางนู้นนะครับผมตรงนู้นจะมีรู แล้วก็ ใส่ท่อนะ ท่อ พี วี ซี อ่ะ เพื่อที่ไม่ให้สายแบบหนูมันมากัดนะ แล้วก็โยงไปบ้านนู้นแล้วก็เสียบเข้าเราเตอร์อ่ะ โอเค ก็เหมือนว่า คือแบบเหมือนมาปล่อยสัญญาณบ้านเราอ่ะก็คือแบบเหมือนก็เหมือนกับกล่องแม่ที่ปล่อยสัญญาณให้เราเตอร์ตัวหลักบ้านเราอ่ะ นั่นแหละคือกูพูดแบบงงไหมงงใช่งง กูเองพูดยังงงเลย โอเคก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กันด้วยนะครับผม เพื่อที่ จะให้ Wi-Fi บ้านผมมาไวขึ้นนะครับเดี๋ยวไหมเนี่ย โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วไปนั่งตัดต่อคลิปดีกว่า ไป จบคลิปแบบที่